การประท้วงร้องเรียนโรงงานที่ก่อปัญหาส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มขึ้นตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ทั้งปัญหาการลักลอบทิ้งกากของเสียที่ฉะเชิงเทราหรือกรณีชาวบ้านระยอง ต่อต้านโรงงานผลิตถ่านโค้ก สาเหตุเพราะหลายโรงงานก่อสร้างก่อนจะได้รับใบอนุญาต ทำให้กระทรวงอุตสาหกรรมจะต้องเร่งยกระดับมาตรฐานการอนุญาตโรงงานให้มีความรอบคอบมากขึ้น ด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง การพิจารณาอนุญาตโรงงานบางประเภท ที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม วันนี้ประเด็นเด่นอุตสาหกรรมพามาทำความรู้จักกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกลั่นกรองอนุญาตโรงงาน ซึ่งมีหน้าที่ในการพิจารณาและออกใบประกอบกิจการโรงงานอย่างถูกต้องค่ะ คณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาอนุญาตโรงงานทำหน้าที่กลั่นกรองก่อนที่จะมีการออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน หรือใบอนุญาตขยายโรงงาน โดยเพิ่มความเข้มงวด เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและชุมชนโดยรวม
เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งว่า เป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการอนุญาตเนี่ย การอนุญาตเนี่ยไม่รอบคอบเพียงพอนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยมีการดำเนินการที่ผิดกฎหมายเนี่ยไปหลายอย่าง เช่น การที่ก่อสร้างโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยก็ทำกันไปเลย แล้วก็มากดดันภาครัฐเนี่ยต้องให้อนุญาต
ปัจจุบันมีโรงงานยื่นเรื่องขออนุญาตกว่า สามพัน ราย ส่วนใหญ่กว่า สองพันหกร้อย ราย ผ่านการพิจารณา มีเพียง สองร้อยสิบสอง ราย หรือคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เข้าข่ายการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรอง และในจำนวนนี้มีโรงงานที่ผ่านการพิจารณานำเข้าที่ประชุมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย หรือคิดเป็น หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โดยพิจารณาอนุญาต แปดสิบสอง ราย ไม่อนุญาตเพียง หนึ่ง ราย และมีมติให้ส่งคืนเพื่อทบทวนทำเลที่ตั้ง สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย เก้าสิบ ราย
ทุกอย่างต้องเข้มงวดตามกฎหมายทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นท่านยื่นคำขอท่านยังปลูกสร้างไม่ได้ท่านก็ต้องรออนุมัติก่อน ซึ่งซึ่งเราก็สร้างหลักประกันให้ท่านว่าเราจะไม่ช้าอีกต่อไปแล้ว ระหว่างที่ขออนุญาตได้ใบอนุญาตแล้วการประกอบกิจการก็ต้องไม่ก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญ ทุกอย่างวัดกันเป็นวิชาการวัดกันเป็นตัวมาตรฐาน ปล่อยอากาศเสียปล่อยน้ำทิ้งออกมาเนี่ยค่าที่ปล่อยออกมาเนี่ยถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่า สร้างผลกระทบต่อชุมชนต่อชีวิตคนหรือเปล่า ถ้าไม่สร้างโอเคท่านทำไป
การอยู่ร่วมกันระหว่างโรงงานกับชุมชน เป็นเรื่องที่กระทรวงอุตสาหกรรมให้ความสำคัญ การแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองเป็นองค์คณะ จึงเป็นเจตนาที่ทำให้เกิดความรอบคอบมากขึ้น เพื่อสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน และเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีก